นักเรียนในแม่สอดผวาแก๊งฉกมือถือ มีผู้เสียหายหลายรายแล้วค่ะ
ร้อยตำรวจโทอำพลปัญญาสายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดรับแจ้งมีเหตุชิงทรัพย์ที่บริเวณโรงเรียนแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดจึงรุดไปตรวจสอบพบเด็กชายวิเชียรอายุ 14 ปีนามสมมุตินักเรียนชั้นม.2 กำลังยืนหน้าตาตื่นในที่เกิดเหตุเด็กชายวิเชียรเล่าว่าโทรศัพท์ของตนยี่ห้อซัมซุงสีขาวมูลค่าประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทพ่อกับแม่เป็นผู้ซื้อให้ระหว่างเดินเล่นเดินถือโทรศัพท์อยู่บริเวณหน้าอาคารเรียนมีชายวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์เข้ามาทางประตูด้านหน้าโรงเรียนแล้วเข้ามาตีสนิทบอกว่าพี่ขอยืมดูโทรศัพท์หน่อยสวยดีระหว่างที่ยื่นโทรศัพท์มือถือให้โจรแสบบิดคันเร่งพร้อมโทรศัพท์หนีหายไปอีกทางออกของโรงเรียนตนเองเลยทำอะไรไม่ถูกเนื่องจากเหตุเกิดในโรงเรียนกลางวันแสกๆผู้สื่อข่าวรายงานว่าโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2559 ที่ผ่านมาเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมชื่อดังของแม่สอดได้ถูกคนร้ายที่คาดว่าจะเป็นคนเดียวกันทำทียืมดูโทรศัพท์จากนักเรียนเคราะห์ร้ายแล้วเชิดหนีไปซึ่งโทรศัพท์เป็นยี่ห้อ iPhone 6s สภาพใหม่เอี่ยมที่ผ่านมาเด็กนักเรียนโดนมาแล้วหลายรายล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดแจ้งประสานจุดตรวจสกัดในพื้นที่แม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียงสกัดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Scoopy i สีขาวก่อเหตุลักทรัพย์ตามสถานศึกษาและบริเวณใกล้เคียงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจุดตรวจสอบเป็นการเร่งด่วนเนื่องจากสร้างความหวาดผวาให้กับเด็กนักเรียนในเขตเทศบาลนครแม่สอด